สิ่งของจากภาคประชาชนที่สโมสรรูปเรืองชัยค่ายสุรนารีที่โคราชนะครับก็มีประชาชนเอกชนเนี่ยนะฮะมาร่วมกันส่งมอบสิ่งของเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นมาจากวัดไผ่โรงวัวมาจากสุพรรณนะฮะมีสมาคมค้าทองคำนครราชสีมามีสโมสรโรตารี่คุณหญิงโมโคราชเป็นต้นนะครับแม่ทัพภาคที่2ท่านขอบคุณผู้นำสิ่งของมามอบให้นะครับแล้วท่านก็พูดถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาท่านก็บอกว่ากองทัพภาคที่2ครับปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่กรณีแนวรั้วลวดหนามตลอดแนวชายแดนนะครับท่านก็ย้ำว่าที่ทำเนี่ยเพื่อป้องกันการลุกล้ำไม่ใช่เป็นเส้นเขตแดนถาวรการสร้างแนวรั้วเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็บอกจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจที่ตรงกันของทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือบอกว่าจะมีการรื้อถอนแนวรั้วที่ช่องอานมานะครับแม่ทัพภาคที่2ท่านบอกไม่จริงนะครับไม่ได้มีการรื้อถอนแต่อย่างใด ส่วนการประชุม RBC สมัยวิสามัญของกองทัพภาคที่2กับกัมพูชาเนี่ยนะครับก็กำหนดในวันที่ 27 สิงหาคมก็เลื่อนมาจากวันที่ 21 มาเป็น 27 นะครับท่านบอกว่าแม้จะเป็นการประชุมระดับแม่ทัพก็ตามเพื่อหาทางออกร่วมกันแต่ท่านก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยครับที่จะหาทางออกขณะที่การเสริมกำลังของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนอันนี้เราจะได้ยินเวลาอัปเดตสถานการณ์ว่ากัมพูชาเขาเสริมกำลังเข้ามาเนี่ยนะฮะท่านก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับคือท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นการทดแทนกองกำลังที่สูญเสียไปก่อนหน้านี้แต่กองทัพไทยเนี่ยก็เตรียมความพร้อมรับมือเอาไว้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านแม่ทัพครับ
ไม่มีอะไรครับไม่ได้รื้อถอนอะไร เพียงแต่เขามาลักษณะเหมือนกับขอให้เราเอาออกแต่เราก็ไม่เอาออกครับก็ถือว่าเป็นอธิปไตยของเรา เพื่อป้องกันการลุกล้ำซ้ำเดิมครับ
ถ้าจะออกนี่ก็คือตามที่ท่านยืนยันหลังจากที่ท่านเกษียณค่อยว่ากัน
ก็หลังเกษียณก็คง ไม่เอาออกเหมือนเดิมแหละครับแม่ทัพท่านใหม่คงจะให้ขึงไว้อย่างนั้นแหละ
อ๋อมีการพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ครับส่วนตัวนี้เป็นแนวเส้นเขตแดนซึ่ง ไม่อยากให้มันซ้ำเดิมก็คือพอเอาออกก็มันก็จะมีการขยับเข้ามาเรื่อยๆ